สวัสดีครับ ผมครับสายป่าน feddo ครับ ตอนนี้ครับ feddo ก็มีเพจ Facebook เป็นของตัวเองกันนะครับ ชื่อเพจ Facebook ว่า feddo ชีวิตยังได้อีกเยอะนะครับ แล้วก็ติดตามผลงานพวกเราได้ทาง YouTube ครับ พิมพ์คำว่า feddo เลยนะครับ สระเอ for fun ไม่ตะคูดอเด็กสระโอดอเด็กไม่โทรนะครับ ก็ติดตามผลงานของพวกเราได้สองช่องทางนะครับ เพื่อนๆในเฟซก็ติดตามในเฟซเพื่อนๆใน YouTube ก็ติดตามใน YouTube นะครับ ก็ตอนนี้เฟซ feddo เราก็ทำสองรายการครับ ก็คือรายการ feddo ทดลองอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระครับ ตอนนี้ อี พี ที่สองแล้วนะฮะ ส่วน อี พี ที่หนึ่งที่ทำถามกันว่าอยากดูใช่ไหมครับ ขอต้องขออภัยด้วยพอดีคลิป อ่าต้นฉบับมีปัญหาครับ ก็ไม่สามารถลงให้ได้ครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาหรือว่าอะไรเราจะ rerun ให้ใหม่ครับทำใหม่เลยทำขึ้นมาใหม่เลยอะไรเงี้ยครับ ก็ส่วนอ่าอีกรายการหนึ่งก็คือเป็นการกำกับของอ่าสมคก feddo ครับ เป็น อ่าอ่าเกี่ยวกับการสงสัยของสมคกครับ เจ็บเจ็บฮาฮาครับ อะไรประมาณนี้ครับ ก็ชื่อรายการว่าอ่า feddo โอ้โหเจ็บครับ ตอนนี้ทำมาสอง อี พี แล้ว ก็พยายามทำ อี พี ต่อต่อไปสามสี่ห้าหกอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผมในตัวอ่าผมในนามตัวแทนของ feddo ครับ ก็ขอขอบคุณครับ ทุกคนที่ติดตามผลงานพวกเราครับ พวกเราสัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ ให้ฮาให้ขำที่สุดฮะ ครับผมก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใน อ่า อี พี ติดตามผลงานเราครับใน อี พี ทั้งสองรายการครับ อี พี ต่อไปต่อไปต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็กราบลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามพวกเรา สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ feddo